ณ โรงเรียนเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา เด็กนักเรียนหลายรุ่นต่างเติบโตและร่ำเรียนวิชาจากสถานที่แห่งนี้ แต่สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้กำแพงอิฐแดงเก่าคร่ำครัน คือตำนานผีเฮี้ยนที่เล่าขานกันมาอย่างไม่รู้จบ ตำนานที่ว่ามีเด็กนักเรียนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในโรงเรียน รอคอยใครสักคนที่จะกล้าลองดี การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อน้องน้ำ เธอเป็นเด็กเรียนดี ขยัน และมีน้ำใจ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เมื่อน้องน้ำป่วยเป็นโรคร้าย และเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ข่าวการจากไปของเธอสร้างความโศกเศร้าให้กับเพื่อน ครู และคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก หลังจากงานศพของน้องน้ำผ่านพ้นไป เพื่อนสนิทของเธอชื่อฟ้า เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ฟ้าเล่าว่าเธอมักจะรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา แม้ในห้องเรียนที่ว่างเปล่า หรือในห้องสมุดที่เงียบสงัดก็ตาม นอกจากนี้เธอยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู ราวกับมีใครกำลังเรียกชื่อเธอซ้ำๆ คืนหนึ่ง ฟ้าตัดสินใจอยู่ติวหนังสือที่โรงเรียนจนดึกดื่น เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับบ้าน เธอก็พบว่าประตูโรงเรียนถูกล็อกเสียแล้ว ฟ้าพยายามหาทางออก แต่ก็ไม่พบ เธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัว และตัดสินใจเดินไปยังห้องเรียนของน้องน้ำ หวังว่าอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ช่วยให้เธอออกไปจากโรงเรียนได้ เมื่อฟ้าเปิดประตูห้องเรียนของน้องน้ำ เธอก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น บนโต๊ะเรียนของน้องน้ำมีสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ เมื่อฟ้าเปิดสมุดเล่มนั้น เธอก็พบว่าในนั้นเต็มไปด้วยข้อความที่เขียนด้วยลายมือของน้องน้ำ ข้อความเหล่านั้นเต็มไปด้วยความเศร้า ความเหงา และความสิ้นหวัง ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องก็ดับลง ฟ้ากรีดร้องด้วยความตกใจ และพยายามคลำหาทางออก แต่ก็ไม่พบ ในความมืดมิดนั้นเอง เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลังเธอ ฟ้าหันกลับไปมอง และสิ่งที่เธอเห็นก็คือร่างของน้องน้ำในชุดนักเรียนเปรอะเปื้อนเลือด น้องน้ำจ้องมองมาที่ฟ้าด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และเอ่ยด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า ช่วยฉันด้วย หลังจากคืนนั้น ฟ้าก็ไม่กล้าไปโรงเรียนอีกเลย เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อแม่ฟัง แต่พวกท่านไม่เชื่อ และคิดว่าเธอคงจะคิดมากไปเอง อย่างไรก็ตาม ฟ้าก็ยังคงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง และน้องน้ำกำลังต้องการความช่วยเหลือ หลายปีผ่านไป เรื่องราวของน้องน้ำก็ค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คน แต่ตำนานผีเฮี้ยนของโรงเรียนเก่าแก่แห่งนั้นก็ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไป และมีข่าวลือว่ายังมีเด็กนักเรียนอีกหลายคนที่พบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดในโรงเรียนแห่งนั้น มีกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งชื่อทีมล่าท้าผี พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ชื่นชอบเรื่องราวลึกลับ และมักจะรวมตัวกันไปสำรวจสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยน เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องผีเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เมื่อพวกเขารู้เรื่องตำนานผีเฮี้ยนของโรงเรียนเก่าแก่ พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไปสำรวจโรงเรียนแห่งนี้ พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ไปอย่างครบครัน ทั้งกล้องถ่ายรูป กล้องวิดีโอ เครื่องบันทึกเสียง และอุปกรณ์ตรวจจับพลังงาน เมื่อทีมล่าท้าผีเดินทางไปถึงโรงเรียนเก่าแก่ พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่วังเวงและน่าขนลุก โรงเรียนแห่งนี้ดูทรุดโทรมและเก่าแก่กว่าที่เขาคิดไว้มาก กำแพงอิฐแดงมีรอยแตกร้าว และมีเถาวัลย์เลื้อยพันอยู่ทั่วไป พวกเขาเริ่มสำรวจโรงเรียนตั้งแต่ห้องเรียน ห้องสมุด โรงอาหาร ไปจนถึงห้องน้ำ พวกเขาพยายามบันทึกภาพและเสียงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ เมื่อพวกเขาสำรวจไปถึงห้องเรียนของน้องน้ำ พวกเขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากห้องน้ำ พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา พวกเขาตัดสินใจเข้าไปในห้องเรียนของน้องน้ำ และเริ่มทำการบันทึกภาพและเสียงอีกครั้ง ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องก็ดับลง พวกเขากรีดร้องด้วยความตกใจ และพยายามคลำหาทางออก ในความมืดมิดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู ราวกับมีใครกำลังเรียกชื่อพวกเขาซ้ำๆ พวกเขารู้สึกหวาดกลัว และตัดสินใจวิ่งออกจากห้องเรียน เมื่อพวกเขาออกมาจากห้องเรียน พวกเขาก็พบว่าไฟในโรงเรียนดับหมดแล้ว พวกเขาพยายามหาทางออก แต่ก็ไม่พบ พวกเขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในโรงเรียน พวกเขาตัดสินใจเดินไปยังห้องโถงใหญ่ของโรงเรียน หวังว่าจะเจอทางออก เมื่อพวกเขาไปถึงห้องโถงใหญ่ พวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ในห้องโถงใหญ่มีร่างของเด็กนักเรียนหลายคนยืนเรียงรายกันอยู่ พวกเขาจ้องมองมาที่ทีมล่าท้าผีด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ทีมล่าท้าผีพยายามวิ่งหนี แต่ก็ไม่สามารถหนีพ้นได้ ร่างของเด็กนักเรียนเหล่านั้นเริ่มเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น และทุกอย่างก็ดับวูบไป เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบร่างของทีมล่าท้าผี
นอนสลบไม่ได้สติอยู่ในห้องโถงใหญ่ของโรงเรียนเก่าแก่ เมื่อพวกเขาฟื้นขึ้นมา พวกเขาก็จำอะไรไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้น ทีมล่าท้าผีก็ไม่กล้ากลับไปที่โรงเรียนเก่าแก่อีกเลย พวกเขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนอื่นๆฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ ตำนานผีเฮี้ยนของโรงเรียนเก่าแก่แห่งนั้นก็ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไป และมีข่าวลือว่ายังมีเด็กนักเรียนอีกหลายคนที่พบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดในโรงเรียนแห่งนั้น โรงเรียนเก่าแก่แห่งนี้ยังคงตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา รอคอยใครสักคนที่จะกล้าลองดี เรื่องราวนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าขานที่สืบทอดกันมา หากใครที่อยากจะพิสูจน์ความจริง ก็คงต้องลองไปสัมผัสด้วยตัวเอง แต่จงจำไว้ว่า บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นอาจน่ากลัวกว่าที่คิด คุณครูคะ หนูว่าเราควรยกเลิกกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียนเก่าดีไหมคะ เสียงใสของนักเรียนหญิงดังขึ้นในห้องพักครู ทำลายความเงียบสงบในช่วงบ่าย คุณครูสมศรีเงยหน้าจากกองเอกสาร มองไปยังนักเรียนที่ชื่อไหมด้วยสายตาที่อ่อนโยน ทำไมล่ะไหม ครูว่าโรงเรียนเก่านั่นน่าสนใจออกนะ มีประวัติความเป็นมายาวนาน แถมบรรยากาศก็ดี แต่หนูได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนนั้นมาเยอะเลยค่ะคุณครู เรื่องผี เรื่องเด็กนักเรียนหายตัวไป หนูว่ามันไม่ปลอดภัยเลยค่ะ ไหมตอบด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล คุณครูสมศรีหัวเราะเบาๆ ไหมก็เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ มันก็แค่เรื่องเล่าที่คนรุ่นก่อนๆเขาแต่งขึ้นมาเพื่อหลอกเด็กๆนั่นแหละ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก แต่ไหมยังคงลังเล ไม่ต้องห่วงหรอกนะครูจะดูแลพวกเธอเอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน คุณครูสมศรีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เพื่อให้นักเรียนคลายความกังวล แต่ในใจของคุณครูสมศรีเองก็อดที่จะรู้สึกประหวั่นไม่ได้เช่นกัน เธอเองก็เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนเก่ามาบ้างเหมือนกัน แต่เธอก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ จนกระทั่ง ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน คุณครูสมศรีเคยเป็นนักเรียนที่โรงเรียนเก่าแห่งนี้ เธอจำได้ว่าโรงเรียนแห่งนี้เคยเต็มไปด้วยความสุขและความสนุกสนาน แต่หลังจากที่มีข่าวเด็กนักเรียนหายตัวไปอย่างลึกลับ บรรยากาศของโรงเรียนก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันหนึ่ง เพื่อนสนิทของเธอชื่อก้อยได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก้อยเป็นเด็กเรียนดี ร่าเริง และเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคน การหายตัวไปของก้อยสร้างความโศกเศร้าให้กับทุกคนในโรงเรียน ตำรวจได้ทำการสืบสวนคดีการหายตัวไปของก้อยอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ ที่จะนำไปสู่การคลี่คลายคดีได้ ในที่สุดคดีนี้ก็ถูกปิดลงอย่างน่าเศร้า หลังจากก้อยหายตัวไป คุณครูสมศรีก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในโรงเรียน เธอรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา แม้ในห้องเรียนที่ว่างเปล่า หรือในห้องสมุดที่เงียบสงัดก็ตาม นอกจากนี้เธอยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู ราวกับมีใครกำลังเรียกชื่อเธอซ้ำๆ คืนหนึ่ง คุณครูสมศรีตัดสินใจอยู่ติวหนังสือที่โรงเรียนจนดึกดื่น เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับบ้าน เธอก็พบว่าประตูโรงเรียนถูกล็อกเสียแล้ว คุณครูสมศรีพยายามหาทางออก แต่ก็ไม่พบ เธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัว และตัดสินใจเดินไปยังห้องเรียนของก้อย หวังว่าอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ช่วยให้เธอออกไปจากโรงเรียนได้
เมื่อคุณครูสมศรีเปิดประตูห้องเรียนของก้อย เธอก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น บนโต๊ะเรียนของก้อยมีสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ เมื่อคุณครูสมศรีเปิดสมุดเล่มนั้น เธอก็พบว่าในนั้นเต็มไปด้วยข้อความที่เขียนด้วยลายมือของก้อย ข้อความเหล่านั้นเต็มไปด้วยความเศร้า ความเหงา และความสิ้นหวัง ทันใดนั้นเองไฟในห้องก็ดับลง คุณครูสมศรีกรีดร้องด้วยความตกใจ และพยายามคลำหาทางออก แต่ก็ไม่พบ ในความมืดมิดนั่นเอง เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลังเธอ คุณครูสมศรีหันกลับไปมอง และสิ่งที่เธอเห็นก็คือร่างของก้อยในชุดนักเรียนเปรอะเปื้อนเลือด ก้อยจ้องมองมาที่คุณครูสมศรีด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และเอ่ยด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า ช่วยฉันด้วย หลังจากคืนนั้น คุณครูสมศรีก็ไม่กล้าไปโรงเรียนอีกเลย เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อแม่ฟัง แต่พวกท่านไม่เชื่อ และคิดว่าเธอคงจะคิดมากไปเอง อย่างไรก็ตาม คุณครูสมศรีก็ยังคงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง และก้อยกำลังต้องการความช่วยเหลือ เอาล่ะ นักเรียนทุกคนฟังทางนี้ เสียงของคุณครูสมศรีก้องกังวานไปทั่วบริเวณลานกว้างหน้าโรงเรียนเก่า วันนี้เราจะมาเข้าค่ายลูกเสือกันที่นี่ ครูหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ ความสนุกสนาน และประสบการณ์ดีๆ กลับไป นักเรียนทุกคนต่างส่งเสียงเฮด้วยความดีใจ พวกเขาตื่นเต้นที่จะได้มาเข้าค่ายลูกเสือในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรม ครูขอเตือนทุกคนก่อนว่า โรงเรียนแห่งนี้มีประวัติความเป็นมายาวนาน และมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับมากมาย ครู ขอให้นักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบ อย่าส่งเสียงดัง และอย่าออกนอกบริเวณที่กำหนด คุณครูสมศรีกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง นักเรียนทุกคนต่างพยักหน้ารับรู้ พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความวังเวง และน่าขนลุกของสถานที่แห่งนี้ หลังจากที่คุณครูสมศรีกล่าวเปิดงานเสร็จสิ้น นักเรียนทุกคนก็เริ่มทยอยกันไปตั้งเต็นท์ในบริเวณที่กำหนด พวกเขาช่วยกันกางเต็นท์ จัดเตรียมอุปกรณ์ และทำความสะอาดบริเวณรอบๆเต็นท์ แกแก ได้ยินเรื่องผีของโรงเรียนนี้บ้างหรือเปล่า เสียงของป่านดังขึ้นขณะที่เธอกำลังช่วยเพื่อนกางเต็นท์ เรื่องอะไรเหรอ ฝนถามด้วยความอยากรู้ เขาว่ากันว่ามีเด็กนักเรียนหายตัวไปในโรงเรียนนี้ แล้ววิญญาณของเขาก็ยังวนเวียนอยู่ที่นี่ ป่านตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อย่าไปเชื่อเลยป่าน มันก็แค่เรื่องเล่า ฝนพูดปลอบใจ แต่ฉันได้ยินมาว่ามีคนเคยเห็นผีในโรงเรียนนี้จริงๆนะ ป่านยังคงยืนยัน พอพอเลิกพูดเรื่องผีได้แล้ว ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ ฝนพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด โอเค โอเค ไม่พูดแล้วก็ได้ ป่านตอบด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด เมื่อถึงเวลาอาหารเย็น นักเรียนทุกคนต่างมารวมตัวกันที่โรงอาหาร พวกเขารับประทานอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย แต่ในใจของพวกเขาก็ยังคงรู้สึกถึงความวังเวง และน่าขนลุกของสถานที่แห่งนี้ วันนี้เราจะมาเล่นรอบกองไฟกัน คุณครูสมศรีประกาศ หลังจากที่นักเรียนทุกคนรับประทานอาหารเย็นเสร็จสิ้น นักเรียนทุกคนต่างส่งเสียงเฮด้วยความดีใจ พวกเขารอคอยที่จะได้เล่นรอบกองไฟมานานแล้ว เมื่อกองไฟถูกจุดขึ้น แสงไฟก็ส่องสว่างไปทั่วบริเวณ นักเรียนทุกคนนั่งล้อมรอบกองไฟ และเริ่มร้องเพลง เล่นเกม และเล่าเรื่องผี ใครมีเรื่องผีจะเล่าบ้าง คุณครูสมศรีถามด้วยรอยยิ้ม นักเรียนคนหนึ่งยกมือขึ้น ผมมีครับ ดีมาก เล่ามาเลย คุณครูสมศรีพูดด้วยความสนใจ เรื่องมีอยู่ว่า นักเรียนคนนั้นเริ่มเล่าเรื่องผีที่เขาเคยได้ยินมา เรื่องเล่าของนักเรียนคนนั้นสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนที่นั่งอยู่รอบกองไฟ พวกเขาเริ่มรู้สึกขนลุกขนพอง และมองไปรอบๆตัวด้วยความระแวดระวัง พอพอเลิกเล่าเรื่องผีได้แล้ว ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ โอเค โอเค ไม่เล่าแล้วก็ได้ นักเรียนคนนั้นตอบด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด หลังจากที่เล่าเรื่องผีกันจนหนำใจแล้ว คุณครูสมศรีก็ให้นักเรียนทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อน เมื่อนักเรียนทุกคนกลับไปที่เต็นท์ของตัวเอง พวกเขาก็พยายามข่มตาให้หลับ แต่ในใจของพวกเขาก็ยังคงรู้สึกถึงความวังเวง และน่าขนลุกของสถานที่แห่งนี้ ฉันนอนไม่หลับเลย เสียงของฝนดังขึ้นในเต็นท์ ฉันก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ป่านตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทำยังไงดี ฝนถาม ฉันว่าเราออกไปเดินเล่นกันดีไหม ป่านเสนอ ไม่เอาว่ะ ฉันกลัว ฝนปฏิเสธ ไม่ต้องกลัวหรอกน่า ฉันจะไปด้วย ป่านพูดให้กำลังใจ ก็ได้ ฝนตอบตกลง ป่านและฝนค่อยๆ แอบออกจากเต็นท์ พวกเธอเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด พวกเธอรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา แกแก ฉันว่าเรากลับไปที่เต็นท์ดีกว่า ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่ต้องกลัวหรอกน่า เราเดินไปอีกหน่อยเดียวเอง ป่านพูดให้กำลังใจ ป่านและฝนเดินไปจนถึงห้องเรียนเก่าห้องหนึ่ง ห้องเรียนห้องนี้ดูทรุดโทรมและเก่าแก่กว่าห้องเรียนอื่นๆ พวกเธอรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากห้องนี้ แกแก ฉันว่าเราอยากเข้าไปในห้องนี้เลย ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่ต้องกลัวหรอกน่า เราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยเดียวเอง ป่านพูดให้กำลังใจ ป่านและฝนค่อยๆ เปิดประตูห้องเรียน พวกเธอเดินเข้าไปข้างใน พวกเขาพบว่าในห้องเรียนห้องนี้มีโต๊ะเรียนเก่าๆวางเรียงรายกันอยู่ มีฝุ่นจับหนาและมีกลิ่นอับชื้น แกแก ฉันว่าเรากลับไปที่เต็นท์ดีกว่า ฉันกลัว ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่ต้องกลัวหรอกน่า เราดูให้ทั่วๆก่อน ป่านพูดให้กำลังใจ ป่านและฝนเดินสำรวจห้องเรียนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเธอไปเจอกับสมุดเล่มหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะเรียน แกแก ดูสิ นี่สมุดอะไร ป่านถาม ไม่รู้สิ ลองเปิดดูสิ ฝนตอบ ป่านค่อยๆ เปิดสมุดเล่มนั้นออก เมื่อเธออ่านข้อความในสมุด เธอก็ต้องตกตะลึง แกแก ข้อความในสมุดเล่มนี้ ป่านพูดไม่ออก อะไรเหรอ ฝนถามด้วยความอยากรู้ ข้อความในสมุดเล่มนี้เป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนที่หายตัวไปในโรงเรียนนี้ ป่านตอบ จริงเหรอ ฝนถามด้วยความตกใจ ใช่แล้ว และข้อความสุดท้ายในสมุดเล่มนี้เขียนว่า ช่วยฉันด้วย ป่านตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทันใดนั้นเอง ประตูก็ปิดลงอย่างแรง ป่านและฝนกรีดร้องด้วยความตกใจ มีใครอยู่ข้างนอกไหม ช่วยพวกเราด้วย ป่านตะโกน แต่ไม่มีใครตอบ แกแก ฉันว่าเราติดอยู่ในห้องนี้แล้ว ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่จริงน่า ป่านปฏิเสธ ป่านและฝนพยายามเปิดประตู แต่ประตูถูกล็อกจากข้างนอก ทำยังไงดี ฝนถาม เราต้องหาทางออกไปจากห้องนี้ให้ได้ ป่านตอบ ป่านและฝนเริ่มสำรวจห้องเรียนอีกครั้ง พวกเขาพยายามหาทางออกแต่ก็ไม่พบ แกแก ฉันว่าเราคงต้องติดอยู่ในห้องนี้แล้ว ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ไม่จริงน่า เราต้องหาทางออกไปจากห้องนี้ให้ได้ ป่านตอบ ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องก็ดับลง ป่านและฝนกรีดร้องด้วยความตกใจ แกแก ฉันกลัว ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่ต้องกลัวหรอกน่าฉันจะอยู่เป็นเพื่อนแก ป่านพูดให้กำลังใจ ในความมืดมิดนั้นเอง ป่านและฝนรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ใครน่ะ ป่านถาม ไม่มีใครตอบ ใครอยู่ตรงนั้น ป่านถามอีกครั้ง ทันใดนั้นเองก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหูของป่านและฝน ช่วยฉันด้วย ป่านและฝนกรีดร้องด้วยความตกใจ พวกเขาวิ่งหนีออกจากห้องเรียน แต่เมื่อพวกเขาออกมาจากห้องเรียน พวกเขาก็พบว่าพวกเขากำลังอยู่ในห้องเรียนห้องเดิม แกแก เรากลับมาที่ห้องเรียนเดิมได้ยังไง ฝนถามด้วยความตกใจ ฉันไม่รู้ ป่านตอบ ป่านและฝนเริ่มวิ่งหนีอีกครั้ง พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินที่มืดมิด พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังไล่ตามพวกเขาอยู่ แกแก ฉันว่ามีคนกำลังไล่ตามเราอยู่ ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน ป่านตอบ ป่านและฝนวิ่งไปจนถึงห้องโถงใหญ่ พวกเขาเห็นร่างของเด็กนักเรียนหลายคนยืนเรียงรายกันอยู่ แกแก ดูสิ ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันเห็นแล้ว ป่านตอบ ร่างของเด็กนักเรียนเหล่านั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ป่านและฝน แกแก เราต้องทำยังไง ฝนถาม ฉันไม่รู้ ป่านตอบ ทันใดนั้นเอง ร่างของเด็กนักเรียนเหล่านั้นก็พุ่งเข้าใส่ป่านและฝน กรี๊ด ป่านและฝนกรีดร้องด้วยความตกใจ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณครูสมศรีและนักเรียนคนอื่นๆ พบร่างของป่านและฝนนอนสลบไม่ได้สติอยู่ในห้องโถงใหญ่ หลังจากที่ป่านและฝนฟื้นขึ้นมา พวกเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณครูสมศรีฟัง หนูเชื่อแล้วว่าโรงเรียนแห่งนี้มีผีจริงๆ ป่านพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หนูก็เชื่อเหมือนกัน ฝนตอบ คุณครูสมศรีฟังเรื่องเล่าของป่านและฝนด้วยความตกตะลึง เธอเชื่อว่าเรื่องที่ป่านและฝนเล่าเป็นเรื่องจริง ครูขอโทษนะ ที่ไม่ได้เชื่อพวกเธอตั้งแต่แรก คุณครูสมศรีพูดด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด ไม่เป็นไรค่ะคุณครู เราจะทำยังไงกันต่อไปคะคุณครู ฝนถาม เราจะออกจากโรงเรียนแห่งนี้กัน คุณครูสมศรีตอบ คุณครูสมศรีและนักเรียนทุกคนออกจากโรงเรียนเก่าแก่แห่งนั้น พวกเขาไม่กล้ากลับไปที่โรงเรียนแห่งนั้นอีกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้น โรงเรียนเก่าแก่ก็ถูกปิดร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปในโรงเรียนแห่งนั้นอีกเลย ตำนานผีเหียนของโรงเรียนเก่าแก่ก็ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไป และมีข่าวลือว่าวิญญาณของเด็กนักเรียนที่หายตัวไป ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงเรียนแห่งนั้น รอคอยใครสักคนที่จะมาช่วยพวกเขา โรงเรียนเก่าแก่แห่งนี้ยังคงตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา เป็นอนุสรณ์ถึงเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวที่เคยเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ และเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นอาจน่ากลัวกว่าที่คิด จบ